เกมเริ่มแล้วครับมาชมเกมแบบ บอลใบ จะเปิดโดยเอาอาติกี้นะครับ โค้งมาเสาแรกได้โขกนิดหนึ่งศูนย์นะครับโอ้โห ก็เอาสุไลมานนะครับโขกแล้วสุนิชัยดูลงพื้นไม่ทัน สิบ แปดนาทีครับที่เขาขึ้นนำ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ยูเซฟนาเซอร์หรือว่าอัลสุไลมานครับมงให้กับทางคูเวตขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกเตะมุมครับ โอ้เราเสียเตะมุมครั้งที่สองครับแล้วดูอัลสุไลมานยืนอยู่ตรงไหนครับ โอ้โหเราประกบกันพลาดครับยืนห่างอัลสุไลมานครับ จากลูกเตะมุมของ อัลอาติกี้ครับเปิดมาเนี่ยครับ พิชิตใจบุญยืนอยู่ด้านหลังอัลสุไลมานดูครับเนี่ย พิชิตยืนใกล้แต่ยืนอยู่ด้านหลังแล้วไปหลงครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับอัลสุไลมานอยู่ด้านหน้ามงเข้าไป
ลูกฟรีคิกของคูเวต โชมาเล่นเองเปิดโค้งโค้งมาเสาแรกอื
จุดโทษสิครับโอ
มเนี่ยครับโอ้โหไป้ใช้มือ ไปใช้มือหน่อยหน่อยโอ้ที่นัน ไปทำฟาวใส่เอาลาชิดี้แหละครับ
ก็เถียงอะไรไม่ได้ครับพอปล่อยบอลตกแล้วเนี่ยกำลังจะโดนแซงนะครับดูครับ บอลเนี่ยครับโดนโดนโอ้โหโดนพิงไว้ก่อนแล้วเนี่ยไปมือโอบแบบนี้มันก็อยู่ในมุมที่ยังไงผู้ตัดสินก็ต้อง ต้องเป่าเป็นจุดโทษครับดูครับมือโอบหลังอยู่นะครับ
คือเขาชวนโอบนะครับคือเขาโอบอ้อมหลังมาดึงเราใส่เราก็เลยโอบตามมาเสียท่าด้วยครับเขา
ใช่ครับ โอ้โห ดูบอลโค้งคือมือขวาเขาอ้อมอ้อมมาแปะเราเราก็คือคือมันเป็นเหลี่ยมที่เขาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับพอมีมืออ้อมไปแปะนิดหน่อยยังไงก็อยู่ในมุมที่ผู้ตัดสินยังไงก็ต้องให้ครับ
ครับ คือเป็นหลักจิตวิทยาสามก็ อาวัตมองไกลๆเดี๋ยวมองไม่ชัดว่าเลขอะไรแหละครับน่าเป็นสามมากกว่า
ครับ
เพราะแปดอยู่ที่อยู่บนเส้นใช่ครับ
ก็แปดอยู่บนเส้น
ก็ ฟาฮัดอา อาวัตครับจะเป็นคนยิงหรือว่าชาฮิม ดวลกับสินทวีชัยของเราหลอกไปคนละทางครับสองศูนย์ที่คูเวต ทิ้งห่างออกไป
ทีห้าสิบหกครับจาก ลูกจุดโทษครับคูเวตออกนำเราไปแล้ว สองศูนย์ จากฟาฮัดอาวัตนะครับแบ็กซ้ายของทางคูเวต ไปคนละทางครับสินวิชัย มีซัดแบบวัดใจกับสินวิชัยเลยครับดู ซ้ายของฟาฮัดอาวัตครับเนี่ยครับ ถ้าพุ่งถูกนี้ ปัดได้นะครับ
ครับ ดูไม่มุมเท่าไหร่แต่ว่าหลอกหลอกมุมได้แล้วครับ
ครับ
ทำให้เราก็ไปคนละฝั่ง สองศูนย์ ใคร ฟุตบอลของเราที่สหรัฐ ให้พนุวัฒน์ อภิภู เปิดอาชิป ชิปมาดูว่าตัวนี้ได้โอกาสทองแล้วแล้วโอกาสทองเรามาได้จริงๆครับโอ้ตีไข่แตกได้ตีไข่แตกได้
เอ้า
ต้องเป็นเป็น
โอ
อ้าว้ลงมา
มงคลทศไกรที่เราคุยกันตั้งนานครับ
เออ ครับ แม่
แสดงว่านรงค์ไม่อยู่
ครับ
อ๋อฮะ
โอ้
<laughs> โดนหลอกมาทั้งจะหมดเวลาอยู่แล้ว
ครับ พอดู
<laughs> เอาละครับ อย่างน้อยๆก็รู้ว่าเป็นมงคลทศไกรครับโอ้โห ดูครับประตูของมงคล มาครับนาทีหกสิบแปดครับ คือเราไม่เห็นว่ามีการเปลี่ยนตัวใครลงมาบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับคือตอนแรกเรานึกว่าเป็นณรงค์จันทร์เสวกถูกดันขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะครับเพราะเราไม่เห็นว่าใครลงมานะครับ
คือกำลังจะพูดถึงว่าณรงค์นี่
ดูบอลยาวๆแล้วเนี่ยข้ามศีรษะโอ้คือบอลมันบอลมันโด่งสุดเหยียดด้วยเลยครับโอ้โหดูครับตาม อย่างน้อยๆก็ข้ามเส้นไปแล้วครับโอ้โหตัวเคลียร์เคลียร์ไม่ออก
ครับ
บอลยาวของอภิภูนะครับ
อืม นาด้านะครับที่ที่โหนไม่ดีการโหนหลอก ทางเอาคาวดี้ไปด้วยทำให้ เราตีไข่แตกได้แล้วก็มีช่องเราทำได้
ครับ
เขาเปลี่ยน เอาเอาอาร์ตีกี้ออกนะครับ
หมายเลขสิบสี่ที่ลงมาก็คือฮาลาล อัลอาเมอร์นะครับ อัลอาลาเมอร์ครับขออภัย เอา ยาครับยาครับ ยาครับโอ้โหเสียง่ายไปครับ
โอ้โห
เสียง่ายไปครับยูเซฟนาเซอร์อีกแล้วครับนาทีเจ็ดสิบ
ตอนแรกเหมือนว่า สินทวีชัยจะดักไว้ได้นะครับแต่ดักไม่อยู่
ทำคนเดียวสองประตูในเกมนี้ครับ ยูเซฟนาเซอร์อัลสุไลมานครับ อุตส่าห์ไล่มา หนึ่งสอง แล้วแท้ๆครับ ก็กลายเป็น สามหนึ่ง ครับ ตัดมาตรงนี้บอลจาก บอลจากปากประตูของคูเวตหนึ่ง สองแล้วก็ สามตรงนี้ครับสี่จังหวะครับอ๋อห้าครับโอ้โหมงอีกครั้งหนึ่งถึงประตูครับ โอ้โห อุตส่าห์ติดมือของสินทวีชัยแล้วแต่บอลมันมาคว้าไม่อยู่ครับน่าเสียดายครับ
ครับ โอตัดมาทีนึง
ครับ
เนี่ยครับจังหวะโขกชง
อืมชงเน้นๆเลยครับ ราชิดีครับ ครับ
อ๋อตรงนี้ก่อนนะธีรศิลป์หลุดมาหลุดมาเลยซัดแล้ว ไม่ตรงกรอบ อ่าเกือบจะไล่มาได้ครับหนึ่งสองอ่า สองสามสิครับเกือบ
ครับ โอ้โหหนีมาด่านแรกนะครับแล้วก็ แต่งเข้าขวาได้จอดยิงสุดท้ายเนี่ยหักมากเกินไปครับโอ้โห คือจะเล่นทางเลยครับแต่ว่ามากเกินไปครับขวาของธีรศิลป์
แล้วก็จบเกมเป็นว่าคูเวตก็เก็บสามแต้มได้ครับ
ครับก็เอาชนะไทยของเราได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ